พี่วิวก็อยู่ที่ Greenwich นะคะ English College แต่ละห้องเรียนเนี่ยก็คือจะมีบรรยากาศการเรียนการสอนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ Computer Corner นะคะที่น้องๆสามารถมาใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะของทางโรงเรียนตรงนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะพี่วิวก็อยู่ที่ Greenwich นะคะ English College Sydney นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทัวร์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ Greenwich เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่วิวอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ แต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีโทนสีนะคะ อบอุ่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ การตกแต่งก็จะตามโทนสีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้น้องๆทุกคนนะคะก็กำลังเบรกกันอยู่นะคะ ก็จะทำให้เห็นห้องเรียนนะคะ ที่แบบไม่มีนักเรียนเนาะก็ในส่วนนี้ค่ะ สามารถถ่ายให้น้องๆดูได้นะคะ หน้าตาของห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ละห้องเรียนเนี่ยก็คือจะมีบรรยากาศการเรียนการสอนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ค่ะน้องๆ ตอนนี้พี่วิวก็อยู่ที่ห้องเรียนนะคะ ที่ว่าตอนนี้นะคะตกแต่งเป็นฮาโลวีนธีมแบบนี้เลยนะคะ ก็คือถือว่าสร้างสีสันนะคะ แล้วก็อินเทรนด์มากๆเลยล่ะค่ะน้องๆ ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่มาเรียนก็รับรองว่าไม่เบื่อค่ะ โรงเรียนมีกิจกรรมเยอะแยะแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะน้องๆ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของทางโรงเรียนนะคะ ก็คือจะเป็น Computer Corner นะคะ ที่น้องๆ สามารถมาใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะ ของทางโรงเรียนตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่ง Computer Corner นะคะก็คือจะอยู่จุดเดียวกับ Pantry ของโรงเรียนเลยล่ะค่ะ ค่ะก็ในห้อง Pantry ของทางโรงเรียนนะคะ ก็คือจะมีตู้นะคะ กด snack กดมาม่านะคะ แล้วก็ขนมต่างๆค่ะรวมไปถึง Coffee Machine ตรงนี้นะคะสำหรับน้องๆนะคะ รวมไปถึงมีตู้เย็นนะคะ ก็คือจะไว้สำหรับน้องๆนะคะ ที่แบบว่าจะต้องมาทานกลางวันสามารถเก็บอาหารนะคะในนี้นะคะ ค่ะน้องๆก็อันนี้นะคะมาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดสุดท้ายของทาง Pantry แล้วนะคะ ก็คือจะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ ก็คืออย่างที่แจ้งไปในหลายๆคลิปนะคะ ว่าเครื่องกรองน้ำอะค่ะ อันนี้ค่ะก็คือสามารถที่จะกดน้ำดื่มได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆหลังจากที่เราได้ทัวร์โรงเรียนไปนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโรงเรียนเนี่ยทันสมัยมากๆเลยล่ะค่ะน้องๆก็คือมี Self Service Check Out นะคะที่น้องๆ สามารถเช็คคะแนน attendance ของโรงเรียนได้นะคะ หรือว่าสามารถแจ้งโรงเรียนได้ไม่ว่าเราจะเป็นแบบลาป่วยนะคะน้องๆ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ หรืออยากจะเปลี่ยนวันเริ่มหรืออะไรก็คือสามารถที่จะแจ้งกับทางโรงเรียนโดยใช้แอปพลิเคชัน Self Service Check Out ได้เลยนะคะ หรือจะยืม iPad นะคะของทางโรงเรียนก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือน้องคนไหนนะคะที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของโรงเรียนนะคะ เพื่อรับข่าวสารของโรงเรียนแล้วก็แจ้งข่าวสารของเราเองนะคะ ต่างๆ ให้โรงเรียนทราบได้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะพี่วิวลืมบอกไปค่ะว่าโรงเรียนเนี่ยนะคะมีด้วยกันทั้งหมด2 campus นะคะ ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะก็คือจะเป็น campus ที่ Pitt Street นะคะคือ campus ที่ใหญ่ที่สุดนะคะกับอีก campus หนึ่งนะคะจะอยู่ที่ Mary Street ค่ะน้องๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆหลังจากที่พี่วิวนะคะ ได้พาน้องๆมาทัวร์ที่ Greenwich English College นะคะ หวังว่าน้องๆหลาย ๆ คนนะคะ จะประทับใจที่นี่นะคะ ส่วนตัวของพี่วิวเองนะคะ ก็คือชอบที่นี่มากๆนะคะ Greenwich เป็นอีกหนึ่งในโรงเรียนนะคะ ในใจเลยละค่ะ ก็จะเห็นได้จากด้านหลังพี่วิวนิดนึงนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยนะคะมี student service ที่ค่อนข้างดีนะคะ ช่วยเหลือแล้วก็ support นักเรียนได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะมาเรียนที่ Greenwich English College นะคะ อย่าลืมติดต่อ IEC Abroad นะคะ